ด้วยปัจจัยอย่างเงี้ยก็ถือว่าทุกคนกลับมาเล่นหุ้นอนุรักษ์นิยม BBL ถือว่าเป็นแบงก์อนุรักษ์นิยมใช่ไหมทุกคนก็มาเล่นสไตล์แบงก์ defensive อะแต่ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มเห็น SCB เริ่มเห็น BBL เริ่มเห็น KTB โผล่มาบ้างแต่ถ้าเกิดว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็ KBANK ยังเป็น number one ในใจของนักลงทุน จริงๆเหตุผลก็เพราะงี้ฮะกรุงไทยเป็นม้ามืดเลยที่ทุกคนไม่คาดคิดว่าผลงานปีนี้จะดีมาก
ครับ เอาละครับมาดู
ครับ
Outlook ของ SCB ครับหลักทรัพย์พายมองยังไงสำหรับงบไตรมาส 3 และ Outlook ในช่วงที่เหลือของปีนี้ของ SCB ครับคุณเอ๋ ขอแบบกระชับนะครับ
ก็สำหรับกำไรเราคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ 10,800 ล้านบาทนะครับโตขึ้นมา 23% year on year แล้วก็ 8% Q on Q นะครับหลักๆก็จะคล้ายๆกับตัว sector ครับรายได้ดอกเบี้ยสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับ มาจากเรื่องของตัวส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเป็นหลักเลย นะครับส่วนเรื่องของค่าธรรมเนียมก็อาจจะเป็นอีกไตรมาสหนึ่งที่ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่เพราะตลาดทุนมันผันผวนมากนะครับก็มีแค่นี้ครับแล้วก็สำรองหนี้ลดลง ก็จะมี2เรื่องคือ รายได้ดอกเบี้ยสุทธิเพิ่มขึ้นแล้วก็สำรองหนี้เนี่ยเป็นขาลงนี่คือ2เหตุผลหลักที่เป็นมันบวกแต่ว่าประเด็นลบเนี่ยค่าธรรมเนียมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ค่าใช้จ่ายการดำเนินงานมันก็เพิ่มขึ้นตามการขยายตัวของธุรกิจอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ แนะยังไม่ต้องเฉลยนะครับว่าอยู่ใน Top Pick Bank ของพายหรือไม่ แต่ Recommend เนี่ยยังแนะนำซื้อ SCB อยู่ไหมถ้าใช่เป้าพื้นฐานเท่าไหร่ครับคุณเอกครับ
ครับยังแนะนำซื้อนะครับก็เป้าพื้นฐานอยู่ที่144บาทครับ
144 บาทณปลายปีหน้าใช่ไหมครับคุณเอกครับ
ใช่ครับตอนนี้เราก็ทยอย ตัว roll over target price เป็นปี 2023 นะครับเกือบหมดแล้วครับ
ครับ คุณเอกคาดการณ์ว่าทั้งปีนี้ SCB จะจ่ายปันผลต่อหุ้นประมาณ 4.80 บาท นะถ้าครึ่งปีจ่ายไปบาท50นะก็จะเหลืออีก3.30 บาท เหลือประมาณ 3.30 บาทในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับนี่คือตัวแรกนะครับ Outlook ของ SCB หลักทรัพย์พายคาดว่ากำไรไตรมาส 3/65 จะเพิ่มขึ้น 22% year on year และคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 8% Q on Q ถูกต้องนะครับคุณเอกครับ
ครับ
นะครับแนะนำซื้อครับเป้าพื้นฐานปลายปีหน้า144 บาทจาก SCB ขอขยับไปที่ BBL แบงก์กรุงเทพนะครับโอ้โหคุณเอ๋ ผมว่าแทบไม่มีโบรกไหนไม่แนะนำซื้อ BBL แล้วมั้งครับ ใช่ไหมฮะ
ตอนตอนนี้หลายเจ้าหลายหลายหลาย
ผม ว่าหุ้นพิมพ์นิยมเลยอะนะครับ
คือตอนนี้ด้วยจริงๆด้วยหน้า
ครับ
ด้วยปัจจัยอย่างเงี้ยก็ถือว่าทุกคนกลับมาเล่นหุ้นอนุรักษ์นิยม BBL ถือว่าเป็นแบงก์อนุรักษ์นิยมใช่ไหมทุกคนก็มาเล่นสไตล์แบงก์ defensive อ่ะ <laughs> แล้วก็เหมือนกับมีคุณสมบัติที่คล้ายกันที่ผมได้พูดเอาไว้ก่อน ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นลูกค้ากลุ่ม
ครับ
corporate ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาหุ้นเรื่องของสำรองต่างๆเพียงแต่ว่าปันผลอาจจะไม่ได้สวยไม่ได้สวยงามอะไร แต่ว่าตัว fundamental ต่างๆ มันก็ทำให้ทุกคนหลบร้อนอ่ะมาอยู่ที่หุ้น BBL
ครับ
ค่อนข้างเยอะก็ยังมองอยู่จนกว่าทุกอย่างจะปลอดโปร่งอ่ะเราก็อาจจะหาหุ้นที่เป็น growth มากขึ้น แต่ว่าตอนนี้ขอหลบร้อนตัวหนึ่งเหมือนกันในหุ้น BBL นะครับ
ครับคุณเอ๋พูดประหนึ่งว่า BBL เนี่ยไม่ใช่หุ้น growth แต่เป็นหุ้น defensive ฟังดูน้ำเสียงบ่งชี้ไปทางนั้นหรือเปล่าครับ
เพราะว่าสไตล์ของเขาเป็นอย่างนั้นครับ แต่ว่ากำไรของเขาก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ก็โตแบบ double digit นะ แล้วก็มันค่อนข้างจะเข้าทางไม่ว่าจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ขึ้นดอกเบี้ย ได้ประโยชน์เรื่อง margin ด้วย แล้วก็อินโดนีเซียหลังๆ ก็เริ่มที่จะดีขึ้นเพราะหลายคนเริ่มตาม
เพอร์มาต้า
BBL ไปแล้ว อินโดนีเซียก็โตค่อนข้างดีฉะนั้น story หลายๆอย่างนะมันค่อนข้างจะ ล้อไปกับทิศทางของ BBL อยู่พอสมควรก็เลยทำให้ BBL ตอนนี้กลายเป็นหุ้นเด่นของหลาย ๆ เจ้าเหมือนกันรวมทั้งเราด้วยครับ
ครับคาดการณ์งบไตรมาส 3/65 ของ BBL คาดว่าจะเป็นยังไงครับคุณเอ๋ครับ
ก็ดีครับ เราคาดการณ์กำไร 7,800 ล้านบาทนะครับ โต 13% year on year 12% Q on Q นะครับ story ก็คล้ายๆกับ SCB ครับ ตัวรายได้ดอกเบี้ยสุทธิเติบโต แต่ว่าจุดเด่นของเขามากเลยในไตรมาสนี้คือเราคาดว่าสินเชื่อจะโตถึง 5.5%โอ้ดีมากเลย เด่นเด่นสุดๆ อันนี้คือจุดที่อาจจะดูแล้วดีกว่า SCB ก็คือในแง่ของตัวสินเชื่อที่เติบโตได้ดีมากๆ ส่วน margin ต่างๆ ก็เพิ่มขึ้นนะครับ ค่าธรรมเนียมก็อาจจะไม่ได้สวยหรูมากนะครับก็เป็น
ครับ
BBL ก็ยังมองว่าน่าสนใจทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางเหมือนกันครับ
ครับแต่ชน140แล้วไม่ค่อยผ่านนะคุณเอ๋นะ
<laughs>
ช่วยเอาเพดานออกทีสิครับ <laughs> หลักทรัพย์พายแนะนำซื้อ
ครับครับ
BBL ใช่หรือไม่ถ้าใช่เป้าพื้นฐานปลายปีหน้า BBL เท่าไหร่ครับ
164 บาทครับแนะนำซื้อครับ
164 บาทแนะนำซื้อ BBL นะครับเป้าพื้นฐานปลายปีหน้า164 บาทสำหรับ BBL นะครับ
ถือว่าดี
นะครับเอาละครับขอไปต่อกันที่
ครับ
KBANK ธนาคาร
ครับ
กสิกรไทย KBANK เนี่ย จะลมพัดลมเพตามฟันโฟของต่างชาติเป็นหลักไหมยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมหรือว่าเป็นคิดอย่างเงี้ยเป็นความรู้สึกเดิมๆ <laughs> ยังไงครับ KBANK ครับ
ก็ใช่นะครับจริงๆหลังๆน่ะถ้าดูแรงซื้อแรงขายบางวัน SCB ก็นำ KBANK นะ แต่ว่าถ้าดูโดยภาพรวมผมว่า KBANK ก็ยังเป็นหนึ่งในหุ้นที่ถ้าดูใน trading value เนี่ยก็จะเห็นว่า KBANK จะสูงแต่ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มเห็น SCB เริ่มเห็น BBL เริ่มเห็น KTB โผล่มาบ้างแต่ถ้าเกิดว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็ KBANK ยังเป็น number one ในใจของนักลงทุนถ้าเทียบกับในกลุ่มแบงก์อยู่ถ้าต่างประชาติผมคิดว่าก็ยังใช่อยู่แล้วก็ราคาหุ้นสังเกตดูค่อนข้างจะผันผวนนะถ้าเทียบกับ BBL และ SCB ถ้าสังเกตดูนะถ้าเทียบกับ BBL SCB แล้วก็ KTB เนี่ย KBANK จะมีการขึ้นลงของราคาหุ้นเนี่ยเยอะกว่า ครับ
KBANK หลุดเส้น200แล้วก็ยัง กลับขึ้นมาไม่ได้
ไม่ได้
ลุ้นเส้น5วัน10วันก่อนแล้วกันแล้วค่อยขึ้นไปเส้น200นะครับ Outlook ของ KBANK หลักทรัพย์พายมองยังไงบ้างครับคุณเอกครับ
กำไรน่าจะสูงที่สุดของกลุ่มธนาคารคือประมาณสัก 11,100 111 เลยนะครับก็โต 28% year on year แต่ว่า Q on Q โตไม่เยอะครับ 3% ก็ยังเป็น1ใน 3 แบงค์ที่เรามองว่าจะเติบโตทั้ง year on year และ Q on Q รวมทั้ง KBANK ด้วยครับ
ครับ KBANK ยังน่าเป็นห่วงอยู่ไหมกับฐานลูกค้าที่ถูกมองว่ามี SME เยอะครับโดนข้อหานี้มาโดยตลอดนะผมไม่รู้ว่ายกเลิกข้อหานี้ให้ KBANK ได้แล้วบ้างหรือยังครับคุณเอ๋
ก็ถ้าดูจากที่พิสูจน์มานะครับตั้งแต่ในช่วงโควิดเนี่ยก็สังเกตว่า SME ก็ยังเป็นกลุ่มที่ ยังเป็นกลุ่มที่ต้องช่วยเหลือ
อืม
ต้องอยู่ในข่ายความช่วยเหลืออยู่ ตลอดนะครับเพราะว่าก็เป็นกลุ่มลูกค้าหลักของเขาฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองผมคิดว่ามันก็จะหน่วง สินเชื่อเพราะสังเกตว่าสินเชื่อไตรมาสที่3เนี่ยไม่เด่น คนที่เด่นที่สุดคือ
อืม
BBL นะครับบรรดาแบงก์ใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ
KBANK ก็ราคาว่าโตแค่ 1% ฉะนั้นเนี่ยเพราะความที่มันอาจจะมีประเด็นนี้เข้ามาทำให้สินเชื่อเนี่ยโตตามเป้านะโตตามเป้าที่
อืม
5-7% แต่ว่าไตรมาสนี้ก็โตแค่ 1% เพราะว่าเหตุผลตรงนั้นก็คือว่าอาจจะไม่ได้โตพวกสินเชื่อ SME มากนักยังเป็นห่วงครับแต่ว่าถ้าดู record ที่เกิดขึ้นหลังโควิดแล้วเนี่ยก็ถือว่าเขาทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็แผนที่ KBANK พยายามที่จะล้างไพ่อ่ะคือพยายามที่ทำให้ balance sheet ตัวเองแข็งแรงด้วยการไปจับมือกับตัว JMT อะไรเงี้ยแต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงนะอย่าเพิ่งไปเร่งเข้ามาก็จะพบว่าตรงนี้เขาก็พยายามที่จะทำให้
ครับ
balance sheet เขาดีขึ้นเพื่อรองรับการที่จะเติบโตมากขึ้นนะครับก็เข้าใจว่าปีนี้เองน่าจะขายอีกเยอะขายไปอีกเยอะให้กับทางJK ใช่ไหม JKM ตัวกับ JMT เนี่ยฮะถ้าเกิดผมผิดเดี๋ยวต้องขออภัยด้วยครับก็ยังมองอย่างนั้นครับเพียงแต่ว่าอาจจะมองอัตราการเติบโตก็อาจจะยัง
ครับ
ไม่ได้โดดเด่นมากในไตรมาสนี้นะครับถ้าเทียบกับตัว BBL และ SCB ที่ถ้าดู year on year Q on Q จะโตดีกว่า
ครับ
KBANK ครับ
ครับ KBANK ยังคงต้องอาศัยลมพยุงใต้ปีกจากฟันโฟต่างชาติเป็นหลักอยู่เหมือนเดิมไหมครับคุณเอ๋
ก็มันก็ใช่อะครับเพราะว่า จริงๆธนาคารมันก็ถือว่าเป็น proxy ของเศรษฐกิจไทยฮะ
ครับ
ถ้าเขามองหุ้นไทยดีผมคิดว่ายังไงก็ต้องซื้อหุ้นแบงก์เป็นเบอร์ต้นๆอยู่แล้วแล้วก็ KBANK ก็จะเป็นเบอร์ต้นๆเหมือนกันที่จะเข้ามาซื้องั้นช่วงนี้สังเกตว่า
อืม ครับ
ทุนต่างชาติก็เริ่มที่จะแบบแผ่วลงแล้วฉันสังเกตว่าราคาหุ้นที่อาศัย
ครับ
ลมใต้ปีกอย่างที่พี่ยุทธนาพูดนะมันก็มีผลต่อแรงซื้อแรงขายเหมือนกัน นะครับราคาหุ้นก็สังเกตว่าก็ผันผวนอยู่เหมือนกันครับ
ครับหลัก ครับ ครับหลักทรัพย์พายคาดว่าไตรมาส 3/65 KBANK กำไรไตรมาส 3 จะเพิ่มขึ้น 28% year on year และคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 3% Q on Q ถูกต้องไหมครับคุณเอ๋ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
หลักทรัพย์พายแนะนำซื้อไหมครับถ้าใช่เป้าพื้นฐานปลายปีหน้าให้ KBANK เท่าไหร่ครับ
ครับแนะนำซื้อเหมือนกันครับเป้าปีหน้าอยู่ที่174นะครับ74ครับ
แนะนำซื้อ KBANK เป้าปลายปีหน้า174 บาท174 บาทนะครับเอาละครับขอขยับไป ถึงอีกแบงค์หนึ่งครับ เป็นแบงค์ที่กราฟสวยนะคุณเอ๋นะเพราะว่าเลี้ยงตัวอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่10วันสีฟ้าเนี่ย
เครดิต
มาเนิ่นนานนะ แล้วก็ผมไม่รู้คุณเอ๋ใช้บริการแอปเป๋าตังเขาบ้างเปล่าไม่รู้นะช่วงหวยใกล้ออกครับผมก็ไม่กล้าถาม <chuckles> นะครับ
<laughs>
ก็เนี่ยเลี้ยงตัวที่เส้นสีฟ้าค่อนข้างดีเลยครับคุณเอ๋ว่างั้นไหมครับเนี่ย
ก็ ฮะ จริงจริงๆเหตุผลก็เพราะงี้ฮะกรุงไทยเป็นม้ามืดเลยที่ทุกคนไม่คาดคิดว่าผลงานปีนี้จะดีมาก
ครับ
นะครับผลงานของเขาที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดเหตุผลก็เพราะว่าสำรองหนี้ของเขาเนี่ยต่ำคาดตลอด
เออ ครับ อืม
นึกออกไหมฮะสำรองหนี้ของเขาเนี่ยต่ำคาดเพราะว่าเขาเคยไกด์
ครับ
นักวิเคราะห์ คล้ายๆกับว่าเราก็ลดสำรองหนี้แต่ว่าไม่มากแต่มาออกมาจริงเนี่ยผิดคาดตลอด คือต่ำกว่าคาดงั้นเป็นบรรทัดเดียวอะถ้าเกิดว่านักวิเคราะห์จะคาดการณ์ผิดคือสำรองหนี้รอบนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
ก็อยู่ที่ว่าใครคาดสำรองหนี้มากขนาดเพราะว่าสินเชื่อไตรมาส3เนี่ยไม่โต นะครับแต่ว่าสำรองหนี้เนี่ยจะเป็นตัวค้ำยันให้กำไรเติบโต
อืม ครับ
ได้ดีเพียงแต่เรามองว่ากำไรของเขาพีคไปแล้วตั้งแต่ไตรมาส1นั้นถึงว่ากำไรจะ ปรับตัวลดลง เรื่อยๆและปีหน้าการเติบโตกำไรก็ไม่น่าจะโดดเด่นมากเพราะว่าปีนี้เรียกว่าใช้ตัวช่วยสำรองไปเยอะมาก
ครับ
จนทำให้กำไรปีนี้โตดีที่สุด
ครับ อืม
ในบรรดาแบงก์ใหญ่แต่ผมคิดว่าเขาใช้ตัวช่วยไปเยอะ ปีหน้าตัวช่วยสำรองหนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยเยอะมากก็เลยมองว่า Outlook ปีหน้าการเติบโตกำไรก็อาจจะไม่เด่นมากเพียงแต่ว่าจุดเด่นของ
อืม ครับ
KTB คือด้วยความที่พอเป็นธนาคาร ของรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็ทำให้พอร์ตของเขาค่อนข้างจะนิ่ง นิ่งก็คือว่า ผันผวนจากเศรษฐกิจน้อย คนก็เลยมองว่าเขามีสำรองที่สูงนะก็เลยยอมรับเขาต้องสำรองสูงจริงๆแล้วก็ฐานลูกค้าของเขาเนี่ยกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มเรียกว่าบริษัทขนาดใหญ่ที่แข็งแรงมากแล้วก็ลูกหนี้รายย่อยของเขาส่วนใหญ่จะเป็น
ครับ
พนักงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าข้าราชการก็มองว่า โอกาสเป็นหนี้เสียลดน้อยมากก็เลยทำให้ ในภาวะเช่นนี้กรุงไทยในแง่ portfolio เนี่ยถือว่าแข็งแรงครับก็เป็นส่วนที่เป็นบวกของกรุงไทยว่าทำไมหุ้นย่อตัวแต่ว่าอย่างที่เห็นตามเทรนด์ภาพเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะเป็นเทรนด์ที่สวย เพียงแต่ว่า outlook กำไรระยะสั้นแล้วก็ปีหน้าเราอาจจะมองว่าไม่โดดเด่นมากถ้าเทียบกับอีก3แบงค์ที่พูดไปก่อนหน้านี้ครับ
KTB นะครับกำไรไตรมาส 3 หลักทรัพย์พายคาดว่า year on year เนี่ยโหดูดีสุดเลยนะ คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 51% year on year แต่มาดู Q on Q ไตรมาส 3 เทียบกับไตรมาส 2 ปีนี้น่าจะลดลงประมาณ 9% นะครับคุณเอกครับ หลักทรัพย์พายแนะนำซื้อหรือแค่ถือ KTB แบงก์กรุงไทยครับ
ยังไม่ปรับนะครับก็คือแค่ถือแต่ว่ามูลค่าพื้นฐานของ KTB ยังไม่ roll over ไปปีหน้ายังใช้ปีนี้อยู่นะครับเดี๋ยวค่อยทยอยก็
ครับ
17.3 บาทนะครับ17บาท30 ตังค์ฉะนั้นเนี่ย upside ก็ต่ำไปนิดนึงแต่มี upside นะต่ำไปนิดนึงนะครับก็เลยแนะนำเพียงแค่ถือครับแล้วก็รอเดี๋ยวดูผล Q3 แล้วก็คงจะ roll over ไปปีหน้าเพียงแต่ว่าถ้าผมมอง ahead ไปปีหน้าเนี่ยก็อย่างที่บอกคือปีนี้ตัวช่วยหลักของเขาจริงๆเนี่ยคือสำรองหนี้ เขา
ครับ
ลงสำรองหนี้มาเยอะมากทำให้กำไรของเขาเด้งขึ้นค่อนข้างแรงแต่ผมมองว่าสำรองหนี้ของเขาเนี่ยมันจะไม่ลงมากไปกว่านี้แล้วก็เลยเป็นห่วงปีหน้าเนี่ยกำไรโตแต่ว่าก็จะไม่ได้โตหวือหวามากก็เลยทำให้กำไรราคาหุ้นที่ขึ้นมาตรงนี้มันก็อาจจะส่วนหนึ่งสะท้อน
ครับ
ผลประกอบการที่เกิดขึ้นไปแล้วเหมือนกันก็เลยมองแค่ถือแต่เดี๋ยวรอดู
ครับ
Q3 ครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์เหมือนกับที่เกิดขึ้นในไตรมาส 1ไตรมาส 2หรือเปล่าด้วยครับ
ครับคือมีลุ้นเนื่องจากราคาเป้าหมายที่หลักทรัพย์พายโดยคุณเอให้ไว้เนี่ยเป็นของสิ้นปีนี้ ที่
ครับ
17.30 บาท ซึ่ง upside มันจำกัดแล้วล่ะถ้าเทียบกับราคาในกระดานตอนนี้
ครับ
16.80 บาท คำแนะนำคือถือ
ครับ
KTB นะครับเป้าย้ำว่าสิ้นปีนี้ต่างจาก3แบงค์ที่คุยกันก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นเป้าสิ้นปีหน้า
ครับ
KTB เป้าสิ้นปีนี้ 17.30 บาท 17.30 บาท สตางค์แนะนำแค่ถือนะครับแนะนำแค่ถือคุณเอ๋บอกว่าเดี๋ยวงบไตรมาส 3 ออกก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าพอโลไปเป็นเป้าสิ้นปีหน้าแล้วเนี่ยนะราคาเป้าหมายจะขยับขึ้นขยับลงแค่ไหนเดี๋ยวตามลุ้นต่อกันแล้วกัน Money Plus ออนไลน์ 009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากมันมีโอกาสในการทำกำไรไหมมันมีโอกาสในการแก้ตัวไหมมันมีโอกาสในการเอาคืนไหมในยามที่ตลาดถูกมองว่าเป็นขาลงเนี่ยครับอาจารย์ป๊อป
ครับมันมีโอกาสนะครับแต่ว่ามันก็ ถามว่าโอกาสเนี่ยนะครับมันก็ต้องมาพร้อมกับความพยายามที่เพิ่มขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเวลาถ้าตลาดมันขาลงเนี่ยมันก็แสดงว่าหุ้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะเป็นภาพของการปรับลงมากกว่าปรับขึ้นนะครับเราต้องทำการบ้านมากขึ้นต้องอ่านข้อมูลมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ทำการบ้านเลยนะครับถ้าไปฟังตามคนอื่นนะครับบอกตัวไหนดีก็ไปซื้อตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เทรดแบบถี่เนี่ยนะครับผมว่าถ้าในยามตลาดขาลงเนี่ยนะครับสุดท้ายไปไปมาๆเนี่ยมันก็ square นะครับเดี๋ยวก็กำไรเดี๋ยวก็ขาดทุนเดี๋ยวก็กำไรเดี๋ยวก็ขาดทุนนะครับสุดท้ายมันจะไปขาดทุนค่าคอมซะด้วยซ้ำ
นี่คือเล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก Money Plus ออนไลน์ 009 นะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมช่องทางเดิมช่องทางเดียว Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ ครับสำหรับโปรคู่ย้อนหลังโปร 1+1 ปูพื้นฐานจัดพอร์ตให้เหมาะสมบวกกราฟเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรในราคาพิเศษครับอันนี้เป็น Basic Technical 1+2 อันนี้ก็ฮอตตลอดการเลือกรับหนังสือลงทุน1เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis นะครับเล่มใดเล่มหนึ่งเลือกเลยนี่โปรคู่ย้อนหลังโปร 1+9 ปูพื้นฐานบวกเสริมเทคนิคทำกำไรแบบไร้ใจ นะครับ Basic Technical 001 บวก 009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก นะครับเลือกรับหนังสือ1เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis ในราคาพิเศษ นะครับ โปร 2+8 ครับ จัดพอร์ตพร้อมเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรหุ้นแบงค์ครับ 2+8 เลือกรับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในราคาพิเศษนะครับและนี่ครับ Commodity ใครสนใจหุ้น Commodity หุ้นแบงค์และกลยุทธ์ในการเล่นรอบทำกำไรไม่ยากในราคาพิเศษโปร 3+4 และเลือกรับหนังสือลงทุน1เล่มนะครับเลือกได้เลย Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับนี่ 5+7 ครับลงทุนแนว VI บวกทางเลือกตลาดหุ้นต่างประเทศและกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดแพนิคในราคาพิเศษแล้วก็เลือกรับหนังสือนะครับสนใจเชิญนะครับ หนังสือที่สายเทคนิคต้องมีครับ Elliott Wave Trading จากสำนักพิมพ์ Think Beyond โปร 1 ส่วนลดและส่งฟรี โปร 2 Elliott Wave กับ Chart Pattern เล่มสีน้ำเงินเนี่ย <laughs> ต้องมีไว้ประจำบ้านครับ สีน้ำเงินเนี่ย Chart Pattern เนี่ยต้องมีนะครับ แล้วก็โปร 3 ก็บวกด้วย Technical Analysis โปร 4 Elliott Wave กับ Technical Analysis โปร 5 Elliott Wave จับกับ Marketing on TikTok นะครับ สนใจเชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ